สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้จะมาพูดสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับว่าทำไมอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ผมไม่ออกไปลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับ พอดีสไลด์ที่จะเอามาให้ดูวันนี้มันเป็นสไลด์ที่ผมจะไปพูดที่งาน Set in the City เนาะก็ได้รับเกียรติจากทางสมาคมนักลงทุนนะครับของพี่มี่แล้วก็พี่แจ็คกี้นะให้ไป คุยกันดีเบตกันเรื่องว่าเฮ้ยหุ้นไทยหรือหุ้นต่างประเทศดีนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ผมก็จะเอาเนื้อหาที่ผมจะไปพูดอ่ะมันมีประมาณแค่ สี่ห้า สไลด์แหละไม่ได้เยอะหรอก แต่ว่าพอดีว่าในงานอ่ะมันมีเวลาแค่ประมาณ ห้า นาที ผมคิดว่ามันอาจจะ cover เนื้อหาได้ไม่หมด ผมก็เลยคิดมาทำคลิปตัวนี้ไว้จะได้แบบเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะออกไปลงทุนต่างประเทศนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าเออผมมีเหตุผลอะไรทำไมผมถึงเลือกที่จะออกไปลงทุนต่างประเทศเนาะก็ตอนนี้โดยเฉพาะประเทศอเมริกากับประเทศจีนนะครับ โอเค ก็เริ่มจากวิธีการลงทุนแบบสั้นๆของผมก่อนนะครับ คือผมเป็นคนที่ลงทุนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แต่ว่าจริงๆก็บอกจะบอกว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ถูกเนาะต้องบอกว่าทั้งหมดเลยดีกว่า ผมลงทุนในหุ้นเติบโตนะครับ ทีนี้เวลาผมเลือกเลือกลงทุนหุ้นเติบโตอะครับ ผมมักจะหาหุ้นเติบโตที่แบบมีคุณภาพประมาณหนึ่ง เพราะว่าผมเชื่อว่าในระยะสั้นเนี่ย การที่ราคาหุ้นมันจะเติบโตไปได้เนี่ย มันต้องอาศัยการเติบโต ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องการเติบโตของรายได้ การเติบโตของกำไร อย่างที่พวกเราดูๆกันเนาะ แต่ว่าในระยะยาวอ่ะผมเชื่อว่ามันจะเป็นเกมของ quality ครับ quality คือคุณภาพของกิจการว่าคุณภาพของกิจการเนี้ยมันมีอำนาจต่อรองมากแค่ไหน มันมีศักยภาพมากแค่ไหน มันมี competitive advantage มากแค่ไหน long term growth เนี่ยมันเป็นยังไง หุ้นเนี่ยมี operating leverage มากแค่ไหนนะครับ แล้วก็ธุรกิจของเขาเนี่ยอยู่ใน stage อะไรเนาะ ผมจะเป็นคนชอบหาหุ้นที่แบบเป็น early stage growth นะครับ business model แบบไหน ผมเป็นคนชอบหุ้นที่แบบมี business model ที่แบบเฮ้ยแตกต่างจากคนอื่นนะ แล้วก็สามารถที่จะสร้าง อาร์ โอ ไอ ซี ได้สูงกว่าธุรกิจอื่นๆ นะครับ แล้วก็สุดท้ายอ่ะผมมองหาหุ้นที่มี competitive advantage เพราะผมเชื่อว่าถ้าหุ้นในระยะยาวอ่ะมีทั้งหมด ห้า อย่างเนี่ยนะครับ มันจะทำให้หุ้นตัวนั้นนะไม่เพียงแต่สามารถที่จะเติบโตในระยะสั้นเนาะ แต่สามารถที่จะโตแบบหลักแบบเฮ้ยสิบเด้ง หรือว่าหลักร้อยเด้งในอนาคตได้เลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าถ้าในจำนวนหุ้นทั้งหมดเอาบนโลกเลยนะ อาจจะบอกว่ามีหุ้นสัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าหรืออย่างถ้าเกิดว่าเราเป็นหุ้นไทยหรือว่าหุ้นอเมริกาอย่างเงี้ยในตลาดหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะ ผมเชื่อว่าในแต่ละช่วงเวลามันจะมีหุ้นที่แบบ outperform ตลาดอะนะครับอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งใน ศูนย์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันจะมีตัวเจ๋งๆ ตัวจี๊ดๆอะที่มันสามารถที่จะขึ้นมาได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาได้หนึ่ง หนึ่งเท่าตัวนะครับประมาณ ศูนย์ถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเท่านั้นเนาะในแต่ละช่วงเวลานะผมอะมักจะเริ่มต้นจากตรงนี้ครับผมก็จะไปดูก่อนว่าเฮ้ยหุ้นตัวไหนอะพอจะมีศักยภาพที่แบบในระยะสั้นนะอาจจะสามารถไม่ใช่แค่ชนะตลาดนะแต่ว่าสามารถที่จะขึ้นได้สักประมาณหนึ่งเด้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะเกิดเราแบบเฮ้ยหุ้นเราสามารถชนะตลาดได้จริงๆอะแต่มันแบบชนะตลาดแบบอ่ะตลาดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นเราขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เออมันก็มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากถูกไหมผมก็จะโดยส่วนตัวผมก็จะหาหุ้นที่แบบเฮ้ยขึ้นได้อย่างต่ำๆอ่ะหนึ่งเด้งเสมอถ้ามันกลับขึ้นมานะครับเพราะว่าเราต้อง compensate ความเสี่ยงด้วยว่าบางทีอ่ะมันไม่ได้กลับขึ้นมาทันทีนะมันอาจจะลงไปอีกหรือมันจะลงไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราหาหุ้นที่มัน upside มันน้อยเกินไปอ่ะแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันไม่เพียงพอที่จะ compensate ความเสี่ยงขาลงอะไรพวกนี้ด้วย นะครับผมก็จะหาเป็นอย่างน้อยหนึ่งเด้งเนาะแต่ทีเนี้ยไอ้หนึ่งเด้งตัวเนี้ยมันก็จะมีที่หุ้นที่แบบว่าอ่ะอัตราการเติบโตดีกำไรดีทุกอย่างดีนะแต่ ระยะยาวเนี่ย quality อาจจะไม่ได้ดีมาก long term growth อาจจะไม่ได้ชัดเจนไม่ได้สวย operating leverage ก็อาจจะไม่ได้แบบมีเยอะแยะมากมายอะไร ธุรกิจก็อาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงเติบโตตอนต้นนะ อาจจะอยู่แบบช่วงปลายๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะไปหาตัวที่แบบว่าเฮ้ย long term growth ดี operating leverage ดี แล้วก็ธุรกิจเนี่ยกำลังอยู่ใน early stage growth เนาะซึ่งถ้าเกิดผมหาแบบนั้นได้อะมันจะทำให้หุ้นของผมมันไม่เพียงแต่ขึ้นหนึ่งเด้งนะมันอาจจะขึ้นเป็น สิบ สิบ เด้งได้นะครับและถ้าเกิดว่าคุณภาพมันดีมากๆจริงๆอ่ะตลาดมันใหญ่ผู้บริหารเก่ง business model ไม่ใช่แค่ดีแต่เทพเลยอ่ะเขาอาจจะขึ้นเป็นร้อยเด้งได้ในระยะยาว นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมเองอ่ะผมรู้สึกว่าไปต่างประเทศอ่ะมันมีหุ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่หุ้นหนึ่งเด้งอ่ะมันมีหุ้นสิบเด้งร้อยเด้งอ่ะอยู่เยอะมาก นะครับอ่าทีนี้ไม่ต้องเชื่อผมมาดูข้อมูลกันครับ อันนี้เป็นข้อมูลของตลาดหุ้นไทยเนาะเอาณปัจจุบันเลยนะแกนด้านซ้ายที่เป็นแกนตั้งเนี่ยเป็นอัตราการเติบโตสิบปีย้อนหลังของ กำไรจากการดำเนินงาน นะครับแล้วก็แกนแนวนอนเนี่ยคือ return on invested capital เนาะ ก็ผมอ่ะชอบมองหาหุ้นที่มีอัตราการเติบโตของกำไรจากการดำเนินงานอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเป็นอย่างน้อย นะครับแล้วก็ขอ return on invested capital อ่ะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วหุ้นไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนอ่ะผมว่า discount rate อ่ะมันจะเฉลี่ยอยู่แถวๆประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราหาหุ้นที่มันมี return on invested capital ต่ำกว่า discount rate อ่ะก็แปลว่าหุ้นตัวนั้นอ่ะมันไม่ได้สร้าง value อะไรเลยนะถึงแม้ว่ามันจะโตก็ตามนะครับ มันอาจจะเป็นหุ้นที่ destroy value ก็ได้เพราะนั้นหุ้นที่ผมจะเล่นน่ะมันจะเป็นหุ้นที่อยู่ในกรอบสีเขียวตัวนี้ เนาะซึ่งไอ้กรอบสีเขียววันเนี้ยอ่ะอันนี้เป็นหุ้นไทยนะจะเห็นว่าโอ้โหตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันมีแบบตัวที่ผมจะเข้าไปดูอ่ะนับตัวได้เลย นะครับมีอยู่ไม่กี่ตัวแล้วถ้าเกิดว่าเข้าไปเนี่ยมันก็จะถูกสกรีนด้วย long term growth operating leverage business state model competitive advantage สุดท้ายอ่ะมันอาจจะเหลือตัวให้เล่นแค่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวเท่านั้นเองนะครับแล้วถ้าเกิด สามสี่ ตัวนั้นน่ะดันไปอยู่ในช่วงที่สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะหุ้นอาจจะมีการเติบโตน้อยลงหรืออาจจะถูกนักวิเคราะห์ปรับเป้าลดลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็กลายเป็นว่าเราก็ได้หุ้นดีแต่มันอยู่ในจังหวะที่ไม่ดีไง เนาะพอมันอยู่ในจังหวะที่ไม่ดีอ่ะแต่ว่าทั้งตลาดมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ either ผมจะต้อง ถือเงินสด ผมก็ต้องฝืนก้ำกลืนฝืนทนลงทุนในหุ้นเหล่านั้นไปอ่าเพื่อนแล้วก็คาดหวังว่าเออเดี๋ยวมันก็คงจะแบบกลับมาภายในระยะเวลาหนึ่งถึงสองปีซึ่งส่วนใหญ่ผมเชื่อว่ามันก็กลับเนาะแต่ผมก็ถามว่าเฮ้ยมันจะดีกว่าไหมถ้าเราไม่จำเป็นจะต้องไปก้ำกลืนฝืนทนอยู่ในแบบจังหวะที่มันไม่ได้ดีมากเลยอย่างเงี้ยเราก็ไปหาหุ้นที่แบบ มันมันมันมีจังหวะที่ดีแล้วก็ fundamental ที่ดีมันก็มีโอกาสที่ดีอยู่ในอนาคตนะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเริ่มรู้สึกว่าเออถ้าตลาดหุ้นไทยให้ผมไม่ได้แบบเนี้ยผมก็ออกไปดูต่างประเทศก็ได้เพราะว่าผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้หุ้นต่างประเทศมันก็มีข้อมูล มีการสื่อสารอะไรที่มันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ไม่ได้แตกต่างจากหุ้นไทยมากนะส่วนตัวผมเองนะคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีกำแพงด้านภาษามากอะสามารถเข้าใจภาษาอังกฤษอะไรได้ดีอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ ก็สามารถออกไปลงทุนหุ้นต่างประเทศได้นะครับแล้วก็อันเนี้ยเป็นข้อมูลของหุ้นต่างประเทศครับ กรอบสีเขียวอ่ะคือกรอบของหุ้นที่มี return on invested capital อ่ะนะครับมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอัตราการเติบโตของกำไรจากการดำเนินงานอ่ะมากกว่าเติบเติบโตเฉลี่ย สิบ ปีย้อนหลังอ่ะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะจะเห็นว่าตลาดหุ้นต่างประเทศอ่ะโอ้โห เนี่ยครับเทียบให้ดูอีกรอบนึง มันมีเรียกว่าเขาเรียกว่ามันมีของเยอะกว่าเยอะอ่ะ เนาะสมมุติว่าผมอยู่ในประเทศไทยเนี่ยอ่ะในกรอบเนี้ยผมอาจจะเลือกมาประมาณสามตัวที่ผมอยากจะลงทุนใช่ป่ะถ้ามันอยู่ในจังหวะที่ไม่ดีผมก็ลงทุนไม่ได้ละนะครับหรือไม่ก็ต้องอ่ะก็ไม่เป็นไรก็เรายอมหลับตาข้างนึงช่างมันก็ลงลงไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็กลับมาโตเองอะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้าไปอยู่อเมริกาเนี่ยโอ้โห supply เพียบครับ เพียบ นะครับจะเห็นว่ามันมีหลักเนี่ยผมว่าเผลอๆมันมีหลักเป็นแบบเป็นร้อยตัว แล้วหุ้นที่ผมอาจจะลงทุนได้อะแทนที่มันจะเหลือสามตัวมันอาจจะมีสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวก็ได้แล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวเนี่ยผมก็เอาสกรีนแล้วก็เอาสไตล์ส่วนตัวผมมาไปสกรีนมันออกมาอีกมันก็จะเหลือประมาณสักแบบ ห้าหก ตัวอะไรอย่างเงี้ย นะครับซึ่งอยู่ในจังหวะที่ดีแล้วแบบซื้อก็สามารถที่จะแบบได้ผลตอบแทนที่แบบดีเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปฝืนกับหุ้นที่จังหวะมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออแบบเนี้ยถ้าตลาดหุ้นต่างประเทศอ่ะมันสามารถที่จะมี supply ของดีๆให้เราได้มากกว่าโอกาสในการที่เราจะลงทุนแล้วแบบไปเจอกับ home run อ่ะเฮ้ยมันก็น่าจะสูงกว่าหรือเปล่า นะครับ เหมือนกับว่าตลาดประเทศไทยมีหุ้นอยู่แปดร้อยกว่าตัวแต่ต่างประเทศอย่างอเมริกามันก็มีแบบ เจ็ดแปดพัน ตัวนี่ยังไม่นับรวมตลาดจีนนะครับอันนี้ก็เป็นของตลาดจีนผมเอาจีนบวกกับฮ่องกงอาจจะโกงนิดนึงนะเพราะเอาสองตลาดมารวมกันแต่ว่า ผมว่าทุกคนน่าจะพอเห็นภาพอะว่าแบบเออถ้าท่านทำแบบนี้ผมไม่มีจับความจำเป็นที่จะต้องไปอยู่ในหุ้นที่แบบเฮ้ยมันไม่โตหนึ่ง นะสองคือ return on invested capital ไม่ดีในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะอันเนี้ยผมเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะอันนี้มันเป็นข้อมูลในอดีตแต่ผมก็เชื่อว่าในอนาคตอ่ะ มันก็ไม่หนีกันมากหรอกนะครับเพราะว่าพื้นฐานของเอ่อนักธุรกิจในประเทศนั้นๆพื้นฐานของประเทศอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ได้หนีกันมากหุ้นมันก็คงจะมีอยู่ประมาณอย่างเงี้ยแหละ แล้วผมก็เชื่อว่าอีกสิบปีข้างหน้าโอกาสในตลาดจีนฮ่องกงหรือว่าอีเวนต์อเมริกามันก็ยังมีตัวเลือกให้เราได้มากกว่าตลาดไทยนะครับเพราะว่าตลาดไทยมันแบบ มันด้วยข้อจำกัดหลายๆเรื่องของเขาเนอะมันตลาดมันอาจจะไม่ไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถัดมาเนี่ยผมก็เชื่อว่าเอ่ออีกจุดอ่อนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผม ไม่ค่อย happy กับตลาดประเทศไทยก็คือว่าเวลาผมอยากจะลงทุนใน megatrend อะไรบางอย่างอย่างเงี้ยเช่นพวกแบบ เอ ไอ หรือว่าเทคโนโลยีหรือว่า Cyber Security อะไรเงี้ยมันมี supply คือมันก็แค่หาหุ้นที่มันโอเคมันก็น้อยนะจะหาหุ้นที่เราต้องการในกลุ่มที่เราต้องการจริงๆอ่ะมันก็ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่อย่าง Cyber Security อย่างเงี้ยในประเทศไทยนี่แทบจะ แทบจะไม่มีหุ้นตัวไหนเลยอ่ะที่สามารถจะเรียกได้ว่าเป็นหุ้น Cyber Security อ่ะ นะเราก็จะไปเจอแบบเป็นหุ้นแบบเอ่อ System Integrator มั่งเป็นหุ้นที่แบบอ่าเขาขาย Cyber Security แต่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของไอตัว Cyber Security ตัวนั้นไง นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยของผมเองอ่ะก็จะเห็นว่าในต่างประเทศหรืออันเนี้ยผมเอาตัวอย่างขึ้นมาก็คือเป็นอเมริกาเนาะแล้วผมเชื่อว่าจีนก็คงมีภาพอะไรคล้ายๆกันแบบนี้แหละนะครับก็คือว่ามันมีแบบว่าเราเลือกได้เลยว่าแบบเฮ้ยเราอยากลงทุน Cyber Security นะเราจะไปลงทุนกับอะไรล่ะเราอยากลงทุน Identity Access Management เราอยากลงทุน Endpoint Security เราอยากลงทุน Network Security อยาก Software Security Data Security Cloud Security Infrastructure Security เนี่ยคือมันเลือกได้แบบหมดเลยว่าเราอยากจะได้ตรงไหนนะครับแล้วคือถ้าเกิดว่าเราคิดว่ากลุ่มไหนหรือว่า section ไหนของ Cyber Security อ่ะเฮ้ยมันน่าจะทำผลตอบแทนได้ไม่ค่อยดีอ่ะเราก็ไม่ต้องไปฝืนก้ำกลืนฝืนลงทุนมันเราก็ไปหาตัวที่แบบเฮ้ยมันให้ผลตอบแทนได้ดีกว่าเนาะเพราะผมก็ต้องบอกว่า Cyber Security ถึงเราจะบอกว่าเป็นหุ้นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าหุ้นทุกตัวจะให้ผลตอบแทนที่เท่ากันหรือว่าหุ้นทุกตัวจะมีโอกาสในการเติบโตที่เท่ากันมันก็ไม่จริงถูกไหมครับเราก็ต้องไปดูว่าแบบเฮ้ยตัวไหนมันมีตัวไหนมันไม่มีอย่างเงี้ย เนาะมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าล็อกตัวเองอยู่กับแบบกลุ่มบางกลุ่มที่แบบอ่ะก็ตลาดเขามีของให้แค่เนี้ยก็ก็ก็ต้องอยู่แค่เนี้ย นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่อง business model นะครับเนื่องจากในตลาดต่างประเทศเนี่ยพอมันมี เอ่อเขาเรียกว่า value chain หรือว่ามี sector ในแต่ละกลุ่มเยอะเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดโอกาสที่หุ้นบางตัวเนี่ยอาจจะมี business model ที่มันแปลกไปจากเพื่อนได้นะครับโอเคมันก็มีสองอย่างนะแปลกแล้วมันไม่ดีกับแปลกแล้วดีถูกปะไอ้แปลกแล้วมันไม่ดีอ่ะเราก็คงไม่ไปยุ่งกับมันจริงไหม เราก็ไปหาหุ้นที่แบบเฮ้ยมันมันมีความแปลกแล้วมันดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้ผมขอยกตัวอย่าง business model ของ Elf Beauty เนาะมันก็จะมีความแตกต่างจาก บริษัทที่เป็น beauty ทั่วๆไปก็โดยที่ว่าเขามีการแบบเออล็อกลูกค้าไว้ที่เป็นลูกค้าใหม่เนี่ยให้สมัครสมาชิก Beauty Squad นะครับแล้วก็ ไปเข้าไปดาวน์โหลดแอปแล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อตรงกับ Elf Beauty ได้อะไรอย่างเงี้ย อ่ามันก็จะมีข้อมูลมีอะไรมาที่เขาสามารถที่จะเอามาวิเคราะห์แล้วก็เอามาออก Product ใหม่ๆทำให้แบบเขาสามารถที่จะมี Product ที่มันตรงใจกับลูกค้าได้แล้วนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเวลาเขาออกไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามอ่ะ เฮ้ยเขาปังตลอดเลยอ่ะไม่ต้องใช้งบการตลาดแบบอะไรเลยเพราะเพราะว่ามันมีสิ่งพวกเนี้ยที่แบบ Product มันดีนะโอเคไอการโฆษณาการอะไรมันก็มีบ้างอ่ะแต่ว่ามันก็นำไปก่อนแล้วอ่ะมันเลยทำให้แทนที่ว่าจะต้องไปถึงปุ๊บแล้วรออีกปีสองปีกว่าจะประสบความสำเร็จแต่มันไปปุ๊บแล้วแบบมันมันประสบความสำเร็จเลยทันที นะครับนี่ก็จะเป็น business model ที่ผมว่าบางทีเออเมืองไทยอ่ะก็มี ลักษณะคล้ายๆประมาณแบบนี้แต่ว่าต้องบอกว่าความ advance แบบความแปลกความที่แบบเฮ้ย ที่แบบ business model ที่แบบมันมันแตกต่างจริงๆอ่ะมัน มันก็ต้องบอกว่าอเมริกาหรือจีนเนี่ยโอ้โหเขาเขาครีเอทีฟมาก <laughs> วิธีคิดวิธีการทำธุรกิจของเขาเนี่ยคือมัน มันใหม่อ่ะมันใหม่มากซะจนแบบผมว่าบริษัทที่อยู่ในประเทศอื่นๆจริงๆต้องไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียวนะผมว่าประเทศอื่นๆเลยนะหลายๆประเทศอะที่แบบ ตลาดไม่ได้ใหญ่มากเงี้ยมันอาจจะตามบริษัทพวกนี้ไม่ทัน นะครับผมเชื่อว่า business model ดีๆอ่ะมันจะสร้างทำให้เกิด sustainable เอ่อ sustainable advantage ได้เนาะ ซึ่งมันก็จะตอบโจทย์ผมว่าเฮ้ยผมต้องการหาหุ้นนะที่มันสามารถที่จะเติบโตในระยะยาวได้ แล้วก็มี return on invested capital สูงอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเนี่ยกลับมาที่ตรงเนี้ยกลับมาที่ long term growth operating leverage business state เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเนี้ย มันดีขึ้นมา เนาะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราคุยกันเรื่อง supply ที่ตลาดมีให้เราเนอะจำนวนของที่แบบเขามีให้ แล้วก็ความเจ๋งของของนั้น แล้วก็ segment ของหุ้นตัวนั้นที่แบบเฮ้ยเราจะหาได้เงี้ยผมว่าสุดท้ายที่ตลาดหุ้นต่างประเทศแม่งเจ๋งจริงๆอะนะครับก็คือเขามี ซี อี โอ เขามีผู้บริหารที่แบบเขากล้าทุ่มอ่ะผมรู้สึกว่าเขากล้าทุ่ม ในประเทศไทยก็มีนะ แต่ก็มันก็จะลักษณะคล้ายๆกับหุ้นที่ผมรู้สึกว่าแบบเออหุ้นมันน้อยอ่ะไอ้ผู้บริหารที่แบบกล้าทุ่มแบบสุดตัวโหดๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีน้อยตามเนาะอย่างในสไลด์เนี้ยผมก็อยากจะบอกว่าแบบเออถ้าเกิดให้ผมต้องไปทำทำธุรกิจแข่งกับคนพวกนี้นะครับเออผมว่ามันน่าจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีนะเพราะว่าพวกเขาเก่งมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโทบี้ลุกเจ้าของ Shopify อย่างเงี้ยจอร์จเคิร์เจ้าของ CrowdStrike อ่าหรืออย่าง Reed Hastings Netflix อย่างเงี้ยผมก็เห็นเฮ้ยมันก็มีหุ้นไทยหลายๆตัวในที่พยายามทำแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่นึกภาพดูดิว่าคุณทำแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแล้วคุณยังต้องคู่แข่งคนหนึ่งของคุณคือ Netflix อ่ะคือมันจะมันจะแบบมันจะชนะมันจะสร้าง return ดีๆเนี่ยผมว่าโอกาสมันมีแต่มันก็คงยากอ่ะนะครับแล้วก็คนที่สี่คือแอนดรูตูตัมนะครับอันนี้ Him and Her เนาะแล้วก็อีลอนมัสก์ก็ยังเป็นหุ้นตัวใหญ่ที่ผมเชื่อว่าแบบเฮ้ยเขายังโตได้อีกเยอะอ่ะแล้วก็คนขวาสุดที่เป็นอออกแขกๆนิดหน่อยก็คือคนนี้คือทารางอามินนะครับเจ้าของ e l Beauty เนาะส่วนข้างล่างเองเนี่ยก็ผมเอาเป็นคนจีนมานะครับคนจีนฝั่งเอเชียของเราเองเพราะผมก็เชื่อว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันหรอกคุณจะเป็นเอเชียคุณจะเป็นฝรั่งนะแต่ถ้าเกิดว่ามันแบบตลาดมันใหญ่มันเอื้อให้ผู้บริหารเหล่านี้เขาสามารถแสดงพลังได้เต็มที่อ่ะเขาก็จะกลายเป็นผู้บริหารเทพที่แบบเฮ้ยมันไม่มีใครอยากจะไปแบบแข่งกับพวกเขาเนาะอย่างซ้ายสุดเนี่ยก็คือจางหงฝูของหมี่ซื่อนะครับมีแล้วก็จางอีหมิงของไบแดนนะแล้วคนนี้ก็คนที่สามก็รู้ๆกันอยู่นะครับเลยจุนของเสี่ยวมี่คนที่สี่นะครับก็คือเหลียงเวินเฟิงของ DeepSeek เจ้าของ DeepSeek นะครับแล้วก็คนที่ห้าเนี่ยคือเคนนิจิโทโยซากิคนนี้คือเจ้าของซูชิโร่แล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยคือไหจุนหวังนะครับเป็นเจ้าของ chain โรงแรมชื่อเอทัวร์ที่ผมก็เชื่อว่าแบบเออเขาเป็น chain โรงแรมที่น่าจะโตได้อีกเยอะนะจะเห็นว่าการออกไปลงทุนหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันขนาดนั้นเกี่ยวกับเฮ้ยจะต้องไปลงจะต้องไปลงทุนหุ้น tech นะต้องแบบไปลงทุนหุ้น healthcare หรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมีแบบหุ้นเก่งๆอยู่ในทุกๆ sector ครับแล้วก็มีแล้วก็มีผู้บริหารเก่งๆมาด้วยไงคือถ้าเกิดเราจำสิ่งที่บัฟเฟตเคยบอกได้ว่าธุรกิจที่ดีมันต้องมาพร้อมกับผู้บริหารที่มีความสามารถนะเพราะว่า Berkshire Hathaway เขาก็บอกแล้วไงว่าเขาไม่สามารถที่จะ supply ผู้บริหารให้ได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นเป็นไอเดียของผมแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมมาออกไปลงทุนหุ้นต่างประเทศเพราะว่าก็หลายๆอย่างด้วย business model supply ของที่มีนะครับแล้วก็ตัวผู้บริหารที่ผมก็รู้สึกว่าแบบเออหลายๆคนอ่ะขนาดบริษัทเขาแบบหลัก trillion อ่ะหลักแบบ trillion ดอลลาร์เขายังมาคุยกับนักลงทุนด้วยตัวเองอ่ะ นะครับ เออ ก็ passion เขาก็แรงจริงอะแต่แบบบางทีผมก็รู้สึกว่าแบบเออ มันก็เวลาให้ข้อมูลอะไรมันก็มันมันก็ตรงไง เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับก็เลยเป็นผมคิดว่าเป็นจุดดีเนาะที่ทำให้ผมไปลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ตอนนี้ทางเพจก็กำลังเปิดคอร์สที่จะสอนติวหุ้นเรื่องหุ้นเติบโตเป็นพิเศษนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกว่ามันคือการติวเข้มสูตรลัดเลือกหุ้นเติบโตคุณภาพสูงนะก็คือให้มันเรียนเร็วใช้งานได้จริง แล้วก็เห็นสิ่งที่ตลาดมองข้ามนะครับหลักสูตรนี้ใช้เวลาแค่ เจ็ด วัน แล้วก็มีเวิร์กช็อปอีก หนึ่ง วันเนาะโดยที่ เจ็ด วันนั้นนะเราก็จะเรียนกันประมาณสัก สอง ถึงถึง สี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็เวิร์กช็อปเนี่ยเป็นเวิร์กช็อปเต็มวันเนาะผมก็จะพูดตั้งแต่ business model กลยุทธ์การเติบโต การดูผู้บริหารนะครับการเลือกกลยุทธ์ competitive advantage ไปจนจนถึงเรื่องงบการเงิน แล้วก็ valuation นะโดยที่เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยผมจะไป cover หนักๆเนี่ยเป็นหุ้นอเมริกาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับหุ้นจีน สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็หุ้นไทยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็น คอร์สที่สามารถที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถออกไปลงทุนหุ้นต่างประเทศได้ง่ายนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดได้ในคอมเมนต์แล้วก็ description ของคลิปนี้เลยครับ